ล่องเรือพิสูจน์รักแท้ตะลุยลุ่มน้ำอเมซอนไปกันเลย และที่นี่คือ River Safari ค่ะพวกเธอ เป็นดินแดนที่อีแม่อย่างฉันอยากมามาก แค่ feel บรรยากาศด้านนอกก็โคตรลุ้นแล้วอะถ้าใครๆมาซาฟารีอาจจะเคยเห็น และบางคนก็อาจจะพลาดเพราะอีแม่พลาดมาแล้วจ้า หลังจากซื้อบัตรแล้วก็มาต่อคิว รอคิวไม่นานก็ได้ล่องเรือกันแล้วนั่งประจำตำแหน่งเสร็จก็ไปกันโลดอยากจะบอกว่าไม่ควรพลาดจริงๆกันที่นี่
เปิดประเดิม feel แรกด้วยหมอกควันหลอนสุดๆแม่ เพราะที่นี่เขาจำลองเป็นลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะคะสาว ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นักล่าคนป่ามาครบเตรียมใจไว้เลยค่ะ
ล่องตามแม่น้ำไปเรื่อยๆก็จะเจอเรือไททานิกจอดอยู่ แล้วก็มาถึงตรงนี้ค่ะกระท่อมปลายนาหลังหนึ่ง ซึ่งมีลิงน้อยห้อยโหนโบกสะบัดอยู่จ้า ดูจากความเป็นไปได้แล้วน่าจะตาบอดหมดเพราะผมทิ่มตา ส่วนไอ้ต้นไม้ข้างหน้านี่มันคืองูนะคะเธอค่ะงูจริงนะคะไม่ใช่งูปลอมผ่านหัวกูไปเฉยดูกันลอดท้องช้าง
ผ่านแคมปิ้งนี้ไปก็จะเจอน้องช้างแมมมอสทักทายด้วยการพ่นน้ำเป็นไงล่ะสดชื่นไม่ไหว
ล่องกันต่อไปทักทายเพื่อนบ้านที่นั่งแดกหมูกระทะอยู่หน้าบ้านแล้วคือได้ feel ปิ้งย่างสุดๆแล้วผ่านไปไม่เท่าไหร่เจอหมูเถื่อนมาทักทายอีกแล้วค่ะทริปนี้บอกเลยว่าคนขวัญอ่อนเตรียมยาลมมาด้วยค่ะ ให้ดีกับคู่ข้าวใหม่ปลามันนะมาเดทกันที่นี่รับรองได้แน่นอนมือผ่านไปก็เจอพี่คงอีกแล้วค่ะ ไม่คิดเลยว่ากูจะต้องเข้าถ้ำด้วยเนี่ยเพราะกลัวมาก แล้วคือเป็นโรคกลัวที่แคบอ่ะเออแล้วนี่มันคือมืดมากด้วยนะ เข้าไปปุ๊บ feel แรกหลัวบอกว่าเย็นสบายดีเนาะอีดอกน่ากลัวชิบหายแต่พอลงไปสักพักมันมีแสงสว่างมันก็โอเคอยู่นะก็นึกว่าล่องถ้ำแบบเหมืองแร่เหมืองโบราณอะไรประมาณนี้ลงไปสักพักเอ้ากูนึกว่ามาหาสมบัติ
เหมืองแร่ลูกเหมือง เหมืองแร่เหมืองแร่ เข้ามาในเมืองแล้ว
feel โจลี่หากล่องแพนโดราเข้ามาในหัวกูเลย
แร่ขุดแร่
สุดท้ายจบออกจากถ้ำด้วยความงงๆถือว่าการเข้าถ้ำครั้งแรกรอบนี้ไม่ได้แย่ออกจากถ้ำกันแล้วก็มีบีแมมมอสมาต้อนรับอีกแล้วจ้าผ่านไปเจอน้องเต่าสองตัวกำลังวางไข่ตัวเล็กน่ารักตะมุตะมิเชียวไอ้เข้อีกแล้วจ้าไม่คิดว่าไอ้ด่างบางมดจะอยู่ที่นี่ค่ะแม่สี่ตัวนอนเรียงหัวกันน่ารักเชียวประเด็นคือเหมือนจริงมากเลยคือตัวโคตรใหญ่ในใจคิดว่าถ้าของจริงหลุดมาสักตัวนี่กูจะรอดไหมวะผ่านไปที่ใจวิววิวก็เจอพี่บ่าวพากม้าแดงจะไข่ดำกำลังล่าสัตว์อยู่ปิดจบด้วยรอยยิ้มที่น่ารักของพี่สิงโตเป็นว่าสิ้นสุดการเดินทางค่ะ
ไม่มีอะไร แค่ไม่ได้ล่องเรือเสียดาย
สุดท้ายใครมี plan จะมาซาฟารีเวิลด์นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ บอกเลยว่าคุ้มและสนุกมากๆ
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do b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 a do
บ๊ายบาย ขี่เต่าคนเผาขี่ เต่า
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do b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 a do a do ba do ba do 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 ba do.
โอ้มันเจาะ ไม้ด้วย ฮะ
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do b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 a do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do.